ย โอ้ย พอไหม พอไหม กินด้วยกัน ทวดก็กินด้วย เดี๋ยว เอามาอีก เอาใหม่ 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 เอายาวๆ เอายาวๆ มา เอาหน่อย รำวงและประสงค์หาคู่ มองดูแล้วไม่รู้ว่าใคร แต่งตัวจะงามสวยเลิศ นุ่งกระโปรงเทียมเสิร์ชใส่เสื้อฮาวาย รำวงและประสงค์หาคู่ มองดูแล้วไม่รู้ว่าใคร แต่งตัวจะงามสวยเลิศ นุ่งกระโปรงเทียมเสิร์ชใส่เสื้อฮาวาย จบ กินเลย มาป้อนบ้าง ถ่ายรูปอ่ะ จะดูไหมล่ะ หนู หนูกินขนมไหมล่ะหนู ไม่ให้กินเนี่ย มันไม่กินอ่ะ มันไม่ได้กินปลาเลยวันนี้ มันไม่ได้กินปลา มันไม่มาหาทวดเลย เรียกมันที หนู โชค โชคมานี่ โชคมานี่ มา กินอีก ป้อนอีก ไม่เข้าปากเลย เอาใหม่นะ มันติดอยู่นะ ติดอยู่ช้อนนี่ เห็นไหม จับเอา มา ใส่ปากให้ช่วย อร่อยจังเลย <laughs> เยี่ยมอ่ะ ตู้สวยแท้ เยี่ยม ไปดู